ต่อแล้วแล้วกัน ทำอะไรต่อครับเชฟ
หมูของแบทมึงเหนือหน่อยเป็นละแปดสิบ ไม่มึงไงเนี่ย
หน่อยเองหน่อยแต่แล้วเอง
อย่าตัดออกนะ
เออไม่ตัดดอก บอกคุณหนุ่มบอกคุณ
แต่สปีกเนี่ย ซีสาม
มุมนี้นะจำไว้นะ
วาง
อะไรครับเนี่ย
ที่นาสอบไปจะทำอะไรกันเนี่ย
ทำก็บอกแล้วไม่ใช่เนี่ยลาบ
ทำกระบองเพชรโท
เป็นแค่ลาบอย่าพยายามไม่ส
หมูดิบกินน้ำพริก อะไรอะไร เนี่ยดิบกินน้ำพริก เบามะขามบองไม่มี มะขามบองอะไรเนี่ยคิดว่าตาลปีคิดว่ากันเลย มะขามไม่หัวตาลตาล โอ้ยทำโทรศัพท์ได้ไหมโอ้โหดูเองมันใหม่ติดกัน ทำคนแบบใจเย็นมามันฟองเราใส่น้ำมัน น้ำมันกัญชา กัญชาอะไรนะอะไรนะเขียวอะไร เขียวว่าอะไรเนี่ยครับ โอ้ยจะไปใช่เหรอน่ากินอ่ะมึงอยากกินน้ำตาลมะเปล่าไหมเอาไปแช่ในน้ำมันเอาไปแช่ในน้ำเย็น โอ้ยร้อนจริง มันมันมันดำ
อะไรครับผมไม่รับผมไม่รับพวกมือพวกเข้าเกียร์นะครับอะไรครับเนี่ยจะได้ของนะครับเนี่ยราคาบาทหนึ่ง
มันแดงอ่ะนี่ค่ะจำนวนน้ำตาล
เออ
ใส่ใส่เดี๋ยวมันจะ
ในกล่องโคตรเด่นโอ้
โอ้เส้นได้เปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวขยับขวดก่อน
เลียวจัด
มันไม่มีกระทะเลยอ่ะ
เกลือเกลือเกลือมาอย่าง
เกลือ
เกลือ
เอามาใส่ไว้จังหน่อยเผื่อ
นี่อิว
ไอเดียวมันเอาข้าวเหนียวกินอันนี้ไปหลายรอบแล้ว
ค่อยๆใส่คนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระเด็นมันกระเด็นมันกระเด็นมึงอย่าดูมือนะมึงเรียบร้อยเลยนะมึง เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น่าจะช่างเลยมั้ย
กำลังมันเลย
ทำดีๆเดี๋ยวมันกระเด็นใส่กัน
เออ
ไปทำอะไรยังไง
ไม่ค่อยอร่อยอยู่นะ
โอ้ย
โดนมือโดนมือ โดนมือกู มันใหม่
อร่อย
คนคนคน
ไม่ใช่อะไรโดนมือค่ะ
นี่มันค่อยหวานเท่าไหร่
ไปเอาหาช้อนมา
อันนี้หนังของกูนี่ใส่
ฉันจานแพ้ไปเอาแล้วครับ
เอาเอาเกลี่ย
เดี๋ยวมาถือ
เกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอ
เนี่ยช้อนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห ไปสักไกลกันเลย
เดี๋ยวมาทุ่มไปห่วง
น้ำมันเต็มกระทะเลย อ้าวไหนปากแซ่บไปไหนครับ
ถ่ายอะไรมึงเนี่ย
ไม่ได้กินอะไรมาเดียว
เอาไว้
เป็นแรงคนเนี่ยคนเดียวเป็นแรงของคนเนี่ย
ลบทิ้งเลย
เด็กหรือเปล่าเนี่ยขยะผมเก็บไปนะครับ
เอามามามา
เอาไปครับคนเดียวเอาไป
บอกปากมากเกี่ยวปากมึง
นะครับน้องผมครับทำไมน้องไม่ต้องไปคนนั้นครับ
ไม่เอายังไงไม่เอา
เรื่องคุณครับไม่ได้เกี่ยวผมครับ
เอามามา
กินนะครับไม่ต้องกินครับ
เนี่ยเนี่ยชิมได้ฮะชิมได้
นี่มาชิมมานี่นี่
ก็มาลองชิมอยากรู้ว่าจะอร่อยไหมมาลองลองลอง
หล่อเลย
กลัวมันเต็มใช่ไหมเนี่ยครับเนี่ย
มันเต็มไปไหม
ไม่ไม่เต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ต้องกินครับเดียว
จะเอาให้เต็ม
ไม่เต็มนะครับ
บ้าน
เอา
เอ้าไม่ไปพี่
เลิกเรียนแล้วเดี๋ยว
มาจากไหน
มาจากแถวแถวเอ่อกรุงเทพเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่มันคนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
เขายัง
ไม่เพื่อนนะ
ไม่ได้
ว่าเออ
โ
โอ้โหเรื่องเบาหวาน
นี่ชิมชิมก่อนอย่างนี้เดี๋ยวมันเช็ดตัว